สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีนะคะ เจอกับอ้อมอีกแล้วก็คือวันนี้ทุกคนถึงเวลาแล้วที่อ้อมจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านหลังใหม่ที่อ้อมย้ายเข้ามาเนาะทุกคนก็นั่นแหละอ้อมมาอยู่บ้านหลังนี้ครบเจ็ดวันแล้วนะทุกคนหนึ่งอาทิตย์พอดีเนาะก็ยุ่งมากเลยจัดบ้านตลอดเลยแล้วก็ นั่นแหละพอย้ายเข้ามาของมันก็เยอะมาลุงตุงนางอ้อมก็เลยยังไม่มีเวลาถ่ายให้เพื่อนๆดูแต่วันนี้อ้อมก็ว่าอ้อมจัดของไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละทุกคนมีบางมุมที่มันยังรกอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูก็เดี๋ยวอ้อมก็จะพาทัวร์ ในบ้านแล้วก็นอกบ้านเนาะไปพร้อมๆกันเลยแล้วก็คือบ้านหลังนี้นะคะอายุเขา ประมาณเกือบสามสิบหกปีแล้วนะเขาสร้างเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะคะแล้วก็เป็นบ้านมือสองนะทุกคนที่อ้อมซื้อมาเนาะ พื้นที่ทั้งหมดแปดร้อยหกสิบตารางเมตรนะคะแล้วก็ในตัวบ้านนี่เก้าสิบตารางเมตรนะคะก็อ้อมซื้อมาในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนนิวซีแลนด์ดอลลาร์นะคะที่อ้อมซื้อมาเนาะปีนี้นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะอ้อมก็ซื้อ โอเวอร์จากราคาตลาดนิดนึงนะเพราะตอนนั้นเขาไม่ยอมขายเนาะตอนแรกก็ใส่ราคาให้เขา แล้วก็ offer ให้เขามา เก้าแสนเจ็ดหมื่น เนาะเขาไม่เขาไม่เอาทุกคนเขาไม่ยอมขายเนาะก็แบบเราเออประมาณว่าเราก็คุยกับ agent นู่นนี่นั่นแล้วก็ agent ก็แบบประมาณมีคนให้ เขาล้านห้าหมื่นแล้วนะเขาก็ยังไม่เอาเราก็เลยตัดสินใจ ลองใส่มาล้านหนึ่งแสนเลยเขาก็ <laughs> เอานะทุกคนนะตอนนั้นมันก็ ใส่เกินราคาตลาดมานิดนึงพวกอ้อมซื้อราคาแพงมานิดนึงนะสำหรับตลาดช่วงนั้นนะ ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ขายบ้านหลังนู้นได้มาเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ราคาบ้านหลังนี้มันก็อยู่ในราคาที่เราซื้อมาแล้วเราก็ไม่ได้อะไรนะวันแรกที่อ้อมมาดูกับติ้วมาดูบ้านหลังนี้นะทุกคนคือพวกอ้อมก็แบบ ชอบอะ คือมันรู้สึกได้เลยทุกคนมันบอกยังไงเดียอย่างเราไปดูบ้านหลายๆหลังเนี่ยแล้วคือเราไปดูมาเยอะมากแล้วก็แบบบางหลังก็อืมโอเคนะบางหลังก็อืมไม่ชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอมาดูบ้านหลังนี้คือเราชอบเรา เรารู้สึกว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้แหละมันเหมาะกับพวกเรามันน่าจะเป็นบ้านของพวกเราอะไรอย่างงี้เนาะก็คือ คือชอบหลังบ้านกันมากชอบข้างนอกกันมากนะแต่ในบ้านก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าในบ้านตอนตอนที่เรามาดูอ่ะมันดูแบบเออแคบๆไปหรือเปล่าเก้าสิบตารางเมตรแต่ทำไมบ้านหลังบ้านหลังเก่าของอ้อมหลังนู้นมันแปดสิบตารางเมตรนะทุกคนแต่ทำไม feel มันเหมือนแบบว่าหลังนี้มันเล็กกว่าอะไรเงี้ยพอเราย้ายเข้ามาอยู่จริงๆแล้วเรามาจัดเราก็เลยว่าเออมันไม่ได้เล็กเลยนะมันใหญ่นะเพราะว่า แต่อาจจะเป็นเพราะว่าการสไตล์การจัดบ้านของเขาอะไรเงี้ยมันเลยให้ดูเล็กหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะแต่พอเรามาอยู่จริงๆแล้วเออเรามาจัดอะไรแล้วแบบมันใหญ่ทุกคนมันก็โอเคเลยเก้าสิบตารางเมตรเนาะก็ใหญ่กว่าบ้านหลังเก่าสิบตารางเมตรเลย นั่นแหละทุกคนก็คือชอบพอเข้ามาอยู่จริงๆแล้วก็คือหลงหลงรักเลยบ้านหลังนี้ก็คือเราชอบชอบวิวชอบบรรยากาศชอบต้นไม้ชอบหลังบ้านชอบมากเลยแล้วก็ในบ้านเราก็ตอนแรกเราไม่ชอบตอนที่เรามาดูแต่พอเราจัดอะไรที่มันเข้าที่เข้าทางแล้วเราก็ชอบนะทุกคน <laughs> ชอบแหละแต่สิ่งที่อ้อมไม่ชอบอยู่อย่างเดียวบ้านหลังนี้ก็คือครัวนะทุกคนครัวมันเล็กไปนิดนึงเดี๋ยวอ้อมจะถ่ายให้ดูนะคะโอเคทุกคนพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวอ้อมจะพาทัวร์บ้านนะคะตามอ้อมไปดูบ้านนะทางข้างในข้างนอกไปกันเลยค่ะ นี่ก็เดินเข้ามาในบ้านนะคะ เดี๋ยวอ้อมพาเข้าไปดูในบ้านกันก่อนนะคะ นี่ก็ประตูหน้าบ้าน เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องครัวนะคะ อยู่ขวามือ ครัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ครัวเล็กๆ แต่ก็อืมไม่แน่อนาคตอาจจะเนาะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย นี่ ก็ทีนี้ก็ขวามือเป็นครัวซ้ายมือเป็นห้องเครื่องซักผ้านะคะ ตู้เย็นเอามาไว้ในครัวไม่ได้ทุกคน ความจริงช่องเนี้ย ต้องเป็นช่องไว้ตู้เย็นแต่ทีเนี้ย ตู้เย็นอ้อมมันสูงไปอ้อมก็เลยย้ายไปไว้ห้องซักผ้า อ่ะนี่ก็โต๊ะกินข้าว อันนี้เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมี cupboard ให้เก็บของอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นี่ห้องนั่งเล่นนะคะ นี่ <laughs> ก็จะมีนี่เห็นวิว นอกบ้าน ประมาณนี้ นี่ก็เดินออกมาตรงระเบียงข้างนอกได้นะคะ นี่ นี่เลยมุมที่อ้อมชอบมากนั่งกินกาแฟนั่งจิบกาแฟตอนเช้านะทุกคน นี่ก็จะเห็นหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะพาไปดูหลังบ้านทีหลังนะคะ ว่าที่มันถึงตรงไหนเนาะ โอเคอ๋ออันนี้ก็เดินทะลุไปตรงห้องนอนได้เลย ห้องนั่งเล่นใช่ไหม วันนี้มันมืดครึ้มหน่อยนะทุกคน มันภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ฝนมันจะตกนะคะ อ่านี่ก็เดินเข้ามา นี่ก็ ซ้ายมือก็เป็นห้องส้วมแยกเนาะ อันนี้ห้องส้วม นี่แล้วก็มีตู้เก็บของอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อะไรอย่างนี้ อันนี้ห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำแล้วก็มีอ่าง ประมาณนี้ห้องอาบน้ำก็ ไซส์ธรรมดานะไม่ได้ใหญ่อะไร เพราะว่าเขาแยกกับห้องส้วมเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ห้องอีกหนึ่ง ห้องนอนอ้อมก็จัดห้องอันนี้ไว้ จัดไว้อะ <laughs> เผื่อเพื่อนมานอนอะไรเงี้ยก็มีตู้เสื้อผ้าอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกห้องจะเห็นวิวหลังบ้านหมดเลย ทุกคนแบบดีมาก <laughs> นี่ ก็จะเห็นวิวนะคะนี่ สวยมากเลยชอบ โอเค นี่ก็เป็นห้อง นอนใหญ่นะคะ ห้องที่อ้อมนอนอยู่ ก็มีตู้ห้องเก็บเสื้อผ้าต่างหากแยกต่างหากนะคะนี่ ก็ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็นี่ก็เตียง เตียง แล้วก็ประตูก็เปิดไปข้างนอกได้นะคะ นี่ ก็จะนี่ เดินทะลุตรงนู้นได้ แล้วก็จะดู วิวหลังบ้านนะคะ นี่ ไปจนถึงรั้วสีดำตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวอ้อมพาเดินลงไปดูเนาะ โอเค นี่อันนี้ก็คือตัวในบ้าน อ๋อ ยังไม่ครบอีกเลยอีกห้องหนึ่ง ก็บ้านนี้ก็สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะจ๊ะ แต่ว่าห้องนอนที่สามไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่ก็คือห้องนอนที่สามนะคะ มันจะ เป็นห้องเล็กๆ ห้องนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าก็คือตอนนี้อ้อมจัดเป็นออฟฟิศแล้วก็ ห้องแต่งตัว ห้องแต่งหน้าแต่งตาอ้อมเพราะว่า แต่ว่าอ้อมยังไม่ได้ซื้อเชลฟ์อะไรมาใส่มันยังไม่ครบนะทุกคน ห้องนี้ก็จะวางเตียงเดี่ยวได้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยได้อยู่นะ ห้องไม่ใหญ่เท่าไหร่ห้องนี้ แต่ว่าวิวก็สวยมากนะห้องนี้นี่ วิวห้องนี้ก็สวยมากเหมือนกันเนี่ย ถ้านั่ง ถ้าจัดเป็นห้องออฟฟิศนั่งก็จะแบบ อือหือ วิวหลังบ้านแบบยังดีอ่ะ โอเค ทุกคนในบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ มีสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก ห้องครัว ห้องซักผ้าแยกเนี่ย ก็จะโอเค อ้อมก็จะชอบบ้านหลังนี้มากเลยทุกคน มันเป็นสัดเป็นส่วนเนาะ โอเค เราไปดูข้างนอกกันก่อน อ๋อ แล้วก็พอเรา ตรงนี้ตรงนี้ถ้าเราเดินออกมาก็จะเจอ มันก็จะมีชานระเบียงข้างนอกตรงนี้ด้วย แต่ไม่มีหลังคา ก็ออกประตูนี้ได้ด้วยนะคะ นี่อันนี้อ้อมก็จะไว้ลูกๆของอ้อมซักคูเลนนะทุกคนวันนี้มันอากาศมันไม่ดีนะมันมืดครึ้มมากเลย แต่ว่าเนี่ยอ้อมกลัวฝนตกอ้อมก็เลยเอาผ้ายางมาคลุมไว้ก่อนวันหลังจะ ถ่ายน้องๆให้ดูนะน้องๆก็แบบว่า อยู่แบบนี้ไปก่อนนะยังไม่มีโรงเรือน <laughs> เดี๋ยวต้องทำโรงเรือนให้น้อง นี่อ้อมก็วางแบบละเกะละกะมากเลยตรงนี้ก็จะรกหน่อยช่วงนี้เนาะเพราะว่า มันเพิ่งย้ายเข้ามาทุกคนมันยังไม่เป็นสัดเป็นส่วน อันนี้หน้าบ้านใช่ไหมคะมันก็จะจอดรถได้ประมาณสามคันเลย แล้วตรงทางตรงนี้ก็เป็นที่ของเราก็จอดรถได้เหมือนกันนะถ้าเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ย โอเคเราเราจะเดินอ้อมไปทางนี้แล้วกันเนาะ ก็มีประตูเข้ามาทางนี้ได้ด้วยนะนี่อ้อมก็เปิดไว้ ก็นี่ก็จะเป็นชานข้างนอกที่อ้อมบอกที่อ้อมออกมาเมื่อกี้นะ ต้นไม้เยอะมากชอบ เนี่ย เราจะนั่งชิลกับเพื่อนตรงนี้ก็ได้นะเขาก็ทำมาเป็นที่นั่งชิลแหละทุกคนแต่ว่าอ้อมก็มาวางเพราะว่าอ้อมจะทำที่ใหม่กัน ตรงนี้อ้อมอาจจะทำหลังคาให้น้องๆอ้อมนะเดี๋ยวอ้อมยังไม่รู้ <laughs> ดูก่อน เราต้องดูว่าแดดมาทางไหนอะไรได้ด้วยถ้าไม่มีแดดน้องก็จะเนาะ อ่ะทุกคนนี่หลังบ้านนะคะ นี่ เดินลงมาจากตรงนี้ใช่ไหมนี่ คือบ้านหลังนี้ที่มันเยอะมากทุกคน แปดร้อยหกสิบตารางเมตรนะ ก็ที่เราก็จะสุดตรงนี้เลยที่รั้วกั้นนี่เลยนะ นี่รั้วกั้นตรงนี้ยาว ไปตรงนู้นนะต้นไม้นี้ก็ของเรานะ ประมาณนี้นะทุกคนนี่หลังบ้านกว้างมากอ้อมชอบมาก เมื่อวานอ้อมมาพรวนดินตรงนี้ไว้ทุกคนอ้อมจะแบบเออเอาไว้ปลูกผักปลูกอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ก็มีจัสมิน ก็นี่ก็เป็นแปลงผักได้นะทุกคน อ้อมก็มาพรวนดินไว้แล้วอ้อมจะลงผักนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้สปริงเหมาะกับการปลูกปลูกผักมากไปจนถึงหน้าร้อนสปริงแล้วก็จะ summer นะคะ นี่ มันก็จะประมาณนี้เลยนี่ตรงนี้ ที่มีโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวติ้วก็จะสร้างเป็น entertainment area นะก็เอาไว้นั่งชิลกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้เนาะไว้เป็นแบบว่าจุด นั่งเล่นนั่งปาร์ตี้อะไรกันข้างนอกอะไรอย่างงี้ นี่ ติ้วก็เอาดอกไม้มาปลูกไว้ละ เนี่ยทุกคนที่ก็คือลงไปตรงนู้นเลยนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตรงข้างใต้ถุนบ้านก่อนละกันแล้วค่อยลงไปเนาะ นี่ก็ เดี๋ยวติ้วจะให้เพื่อนเนาะ มาทำบันไดตรงนี้ลงมานะทุกคนเราจะได้มา โซน entertainment ตรงนี้ง่ายๆเนาะ เนี่ยก็มีที่เก็บของอันนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะคะ นี่อันตรงนี้มันก็เก็บของได้นะทุกคนนี่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำก็จะ เนี่ยมันทำเป็นห้องเก็บของได้เหมือนกันนะ ตรงนี้เขาทำประตูประตูไว้หมดเลย เรียบร้อยแล้วก็เนี่ย แล้วก็ประตูก็เปิดได้ โอเค ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะคะ โซนตรงนี้ นี่นะคะนี่ก็คือระเบียงข้างนอกข้างบนบ้าน โอเคนี่ก็ปลูกผักปลูกดอกไม้ได้ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นโซนที่แบบ ที่เรียบไงตรงนี้มันจะไม่เป็น เขาอะไรอ่ะเป็นขั้นบันไดเป็น เป็นเนินอ่ะ นี่ โอเค เดี๋ยวเดินลงมาตรงนี้ จึ๊กจึ๊ก นี่ เดินลงไปตรงโน้นอีกนะที่ของ เป็นที่บ้านนะ นี่ก็เอามะนงมะนาวมาปลูกกันแล้วนะเอาผลไม้มาปลูกกันแล้ว ของก็จะรกบ้างนะทุกคนมัน เพิ่งมาอยู่ได้วันนี้ครบเจ็ดวันพอดีเลยทุกคนหนึ่งอาทิตย์พอดีเลยที่มาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ ห้องใต้ดินไว้เก็บของได้นะคะ ติวก็จะชอบห้องนี้มากทุกคนมันมืดหน่อยนะทุกคนก็คือมันเป็นใต้ถุนยาวไปตรงโน้นเลย แล้วเขาก็มีห้องตรงนี้ไว้เนี่ยติวจะชอบห้องนี้มาก เปิดไฟก่อน นี่ มันก็เป็นห้องทำงาน ของผู้ชายอ่ะทุกคนนึกออกไหมติ้วจะชอบมากก็แบบห้องเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ทำนู่นทำนี่ตัดมงตัดไม้ สร้างนู่นประดิษฐ์นี่ <laughs> อะไรของติ้วนะเขาจะชอบมากเป็นเวิร์กช็อปของติ้วนะ นี่ก็เก็บของได้นะใต้ถุนก็คือแบบเออมันก็กว้างมันก็ยาวอ่ะ สุดนู่นน่ะโอ้ลืมปิดไฟ ปิดไฟก่อน อุ๊ โอเค อ่ะนี่นะทุกคนนี่ก็เดินออกมา มันก็จะเจอทางออกข้างนี่ก็มีประตูประตูเนาะ โอเคนี่อ้อมก็จะนี่นะคะเขตรั้วบ้านก็คือ เนี่ยที่รั้วนี่นะคะเขตบ้าน ตึ๊กตึ๊ก ตอนนี้พื้นมันจะแฉะมากเลยทุกคนเพราะว่าฝนมันตกทุกวันเลยอะ่ะ นี่พวกอ้อมก็เอาต้นที่ขุดมาจากบ้านเก่ามาปลูกแล้วก็ติ้วก็ไปซื้อ แต่ซื้อนานแล้วแหละตอนนี้ร้านขายต้นไม้อะไรปิดหมดเลย มีต้นพลัมมาอีกสองต้นนะทุกคน อันนี้ต้นพีชนั้นต้นพลัมแล้วก็ ต้นแอปเปิล เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอร้านเปิดแล้วก็จะไปซื้อต้นไม้มาปลูกอีกนะตอนนี้ร้านมันปิดอยู่โควิดแล้วทุกคนก็คือช่วงนี้อ้อม อยู่บ้านมาเจ็ดอาทิตย์เข้าอาทิตย์ที่แปดแล้วนะคะ เนี่ยก็คือรั้วนะ มันก็จะสุดตรงนั้นเลย แต่ตรงนี้มันก็รกหน่อยเนาะ อ้อมจะไม่เดินลงไป อ้อมก็แค่ชี้ให้เพื่อนดูแล้วกันว่าที่เรามันสุดตรงไหนเนาะ นี่ นะก็สุดรั้วนู่นเลยนะ เราอาจเรามีเวลาเราก็ค่อยมาทำเนาะ คลีนอัพตรงนี้ให้มันดูไม่รกเนาะ ลิลลี่ป่าเหรอ มีคน อ้อมก็ไม่รู้นะ อ้อมก็ตัดไปไหว้พระเหมือนกันเยอะมาก ทุกคนมันขึ้นเต็มไปหมด แล้วข้างหลังตรงนู้นทุกคนมันก็เป็นคลอง เดี๋ยวอ้อมเดินลงไป พาเพื่อนเดินลงไปนิดหน่อยก็ได้ ทุกคนนี่นะ นี่ก็คือหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะพาเดินไปดูข้างล่าง อันนี้ต้นนี้ดอกไม้เป็นสีม่วงทั้งต้นเลยนะ เวลามันออกดอกก็คือสวยมาก แต่ตอนนี้ดอกมันไม่มีนะ ไม่รู้เดือนไหน อันนี้ อันนี้ก็เป็นข้างบนตรงนั้นใช่ไหมทุกคน ก็ที่เราหมดเลยตรงนี้นะคะ จนถึงต้นสนนะ รั้วตรงต้นสนตรงนั้นนะ ที่กั้นลงไปตรงนู้น เนี่ย เดี๋ยวก็ว่างๆค่อยมาทำอะไรเนาะ ตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาไง เรายังไม่รู้จะทำอะไร ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เดินมาทางนี้แล้วกัน <laughs> มีต้นเฟิร์นด้วย อ่ะ นี่ นี่คือรั้วนะคะ นี่ ติ้งติ้งติ้ง นี่ ถนนบ้าน นี่มันก็จะเป็นคลองทุกคน คลองหลังบ้าน เป็นคลองน้ำยาวไปตรงนู้นนะ เออ รกหน่อย อันนี้ก็มีเดินมารั้วมันพังแล้วนะทุกคน มันผุเนาะ มันก็เก่าแล้ว แล้วก็อ้อมว่าต้นไม้มันล้มทับมาตรงนั้นนะ มันเลยพังนะ มันมีท่อนไม้อยู่ นี่ทุกคนคลองนี่ นี่ก็มีเนี่ย มันเป็นรูปแบบไหนเนี่ย <laughs> ตึ้งตึ้งแล้วก็มาเป็นแบบนี้นะทุกคน เออ ตรงนี้เขาน่าจะทำเป็นถังปุ๋ยหมักทิ้งพวกเศษไม้เศษอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เขาเขาไม่ได้ใช้ไง ถ้าเราจะทำเราก็ต้องมาทำใหม่นะ สวยไหม นี่ <laughs> มาอยู่หลังบ้าน เขามีต้นอะไรต้นโกศลบ้านบ้านเราอ่ะ มีอยู่สองต้นใหญ่ๆ แล้วก็มีต้นลูกมันออกมาด้วยนะ โอเค ทุกคนนี่ก็คือหลังบ้านนะคะ อากาศไม่ค่อยดีไม่มีแดดเลย เดินลงไปตรงนู้น เนี่ยทุกคน ตรงนี้ก็จะมี ต้นฟีโจเพิ่งเอามาปลูกนะขุดมาจากบ้านละสองต้นแล้วก็มีเขาปลูกไว้แล้วหนึ่งต้นแล้วก็มีต้นมะนาวต้นอะโวคาโด นี่ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าทำไมใบมันเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยแหละทุกคน ประมาณนี้นะคะหลังบ้านก็ลงไปตรงนู้นที่อ้อมพาเดินไป สุดตรงนู้นเลย อ้าวอันนี้กระเทียมเออต้น หอมป่านี่ ขึ้นเต็มเลย นี่ <laughs> วันนั้นอ้อมเก็บให้พี่คิด ไปดอง เดี๋ยวออกไปหน้าบ้าน หน้าบ้านนะคะ นี่ ก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะพามาดูบ้านเนาะหวังว่าทุกคนคงจะชอบมีอะไรก็ติชมได้นะคะ ต่อไปอ้อมก็คงจะงานเยอะนะทุกคนทำสวนทำนู่นทำนี่นะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะจ๊ะคลิปนี้ก็ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย